ไข่แดงเป็นหนึ่งอาหารที่คุณหมอแนะนำให้เลี่ยงกรณีถ้าคุณฟอสฟอรัสสูงอยู่ในเกณฑ์ ห้าถึงห้าจุดห้า เนี่ยแสดงว่าเริ่มสูงก็ควรจะเลี่ยงแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ที่ สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า ก็อาจจะทานได้บ้างแต่ ทานไข่แดงได้ไหม ไข่แดงทานแล้วได้อะไรนะคะ ไข่แดงทานแล้วร่างกายจะได้ฟอสฟอรัส ก่อนอยากจะทานทุกวันดีจริงหรือไม่นะคะ คุณต้องไปดูค่าฟอสฟอรัสของตัวคุณเองว่าเกินหรือยังนะคะ สามจุดห้า ถึง ห้าจุดห้า ถ้าอยู่ในเกณฑ์ ห้าถึงห้าจุดห้า เนี่ยแสดงว่าเริ่มสูงก็ควรจะเลี่ยง แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ที่ สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า ก็อาจจะทานได้บ้างแต่ไม่ใช่ทุกวัน เพราะไข่แดงเป็นหนึ่งนะคะเป็นหนึ่งกลุ่มฟอสฟอรัสสูงค่ะ หนึ่งอาหารที่คุณหมอแนะนำให้เลี่ยงกรณีถ้าคุณฟอสฟอรัสสูง แถมให้อีกนิดนึงนะคะ ถ้าสมมุติว่าฟอสฟอรัสสูงจะเกิดอะไรนะคะ จะเกิดภาวะกระดูกบางกระดูกพรุนและกระดูกแตกหักได้ง่าย รวมไปถึงพาราไทรอยด์ผิดปกติ และอาจจะมีอาการคันในผิว ผิวแห้งผิดปกตินะคะ ลองสังเกตตัวเองดูนะว่าเริ่มมีอาการเหล่านี้หรือยังนะคะ แต่ถ้าเกิดไต สาม เอ นะคะ แล้วคุณดูแลค่าฟอสฟอรัสคุณปกติคุณอาจจะทานเป็นวันเว้นวันหรือวันเว้นสองวันน่าจะดีกว่านะคะ อย่าทานทุกวันนะคะนะคะ เอาออกไปหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอาหารอื่นๆมีไข่แดงแฝงหรือไม่ เพราะกลุ่มที่มีไข่แดง แฝงอยู่ในการทำอาหารก็กลุ่มอะไรบ้างนะคะ บะหมี่ บะหมี่นี่ก็ใช่เนาะ เพราะว่าบะหมี่ทำมาจากไข่แดงเช่นกัน หรือเผลอไปกินทองหยิบทองหยอดนี่ก็ไข่แดงเยอะเลยนะคะ สังขยานี่ก็ไข่แดง ดังนั้นเนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่าเราไปกินอาหารที่มีเป็นไข่แดงและผลิตภัณฑ์ของไข่แดงเนี่ยเพิ่มเติมหรือเปล่า ดังนั้นตัวไข่แดงที่เราเห็นเห็นนะถ้าเราทำได้เราก็เลี่ยงไว้จะดีกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับค่าเลือดของคุณ
ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ